สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงลองของของเราแก้วจะมาลองอันนี้เลยตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะชื่อว่า The Original นะคะ คือเขาเป็นแผ่นขจัดสิวเสี้ยนนั่นเอง คืออันนี้หนึ่งซองของเขาเนี่ยราคา 35 บาทนะทุกคน แล้วก็เขามีในซองเนี้ยเขามีทั้งหมด สาม แผ่นด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองของกัน หลายๆคนนะอาจจะไม่รู้เพราะว่า อ้าว โฟกัสสิ ก็ไม่โฟกัสฉันละ อ๋อ โฟกัสนะ วันนี้มาแบบหน้าสดแต่ขอแบบ เติมปากนิดนึงให้มันแบบมีสีสัน เราต้องใช้หน้าสดในการลอกสิวเสี้ยนให้ทุกคนดูผลว่าเป็นยังไง แก้วอ่ะมีสิวเสี้ยนแต่เราอ่ะไม่ได้ซูมให้ดูแบบใกล้ๆ จะซูมให้ทุกคนดูก่อนที่เราจะ เอ่อเข้าเรื่องเข้าราวแบบซูมชัดๆเลยเนาะ ก็คือถ้าดูแบบ Full เอช ดี ก็จะเห็น ชัดมาก เราซูมออกดีกว่านะคะ พอเวลาเราใกล้กันมาก คือมันใกล้เบอร์ที่คนปกติจะแบบไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะ แต่อันนี้ก็คือเราจะให้ดูก่อนว่าเรามีสิวเสี้ยนจริงๆนะคะ ช่วงบริเวณจมูกตรงนี้นะคะ จะมาเทสตัวนี้แหละว่าเขาลอกสิวเสี้ยนสะใจหลุดเป็นตอ จริงไหม เขาจะมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ฉีก พอฉีกซองออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้สามซองแบบนี้นะคะ มีวิธีใช้แบบชัดเจนเนี่ยเขียนให้ ด้านหลังเลยนะคะ ทั้งแบบตัวแพ็กเกจจิ้งด้านนอกตัวนี้กับ อันนี้ก็มีเขียนนะคะ สำหรับวิธีใช้ของเขานะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าให้สะอาดแล้วเนี่ยทำให้บริเวณจมูกของเราเนี่ยมีความชุ่มอีกครั้งหนึ่ง ให้ทาน้ำเนี่ยลงบนจมูกนะคะ ให้ฉ่ำๆเน้นความแบบพอดีไม่แห้งเกินไม่ชุ่มเกินไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้แผ่นเนี่ยแนบลงไปเลย เขาจะมีสองด้านแบบนี้นะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีดำ เราจะใช้ด้านสีดำเนี่ยแหละที่เป็นด้านครีมสีดำเนี่ยแปะลงที่จมูก เราก็ค่อยๆแปะให้แนบกับจมูกของเราเลย เราก็ทิ้งไว้จนแห้งนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเราลองเช็คดูว่าเฮ้ยบริเวณจมูกของเราเนี่ยแห้งหรือยัง ระหว่างรอแห้งนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของเขากันหน่อย นอกจากที่เขาเป็นแผ่นขจัดสิวเสี้ยนแล้วเนี่ย เขายังช่วยขจัดพวกไขมันอุดตันได้อย่างหมดจด ช่วยรูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน แล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่แบบใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยให้ออกไปด้วยนะคะ สามารถใช้ได้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเลยเนาะ เดี๋ยวเราระหว่างนี้เรารอให้ครบเวลาประมาณ สิบห้า นาที ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะ แห้งแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าลอกออกมาแล้วจะเป็นยังไง เข้าหาตรงกลาง เดี๋ยวก็จะต้องใช้สมาธิแล้วให้ทุกคนดูตอนดึงนะคะ ว่าเป็นยังไงก็จะซูมให้เห็นชัดๆ โอเคพร้อมนะคะทุกคน โอ้โห แน่นหนึบ โอ้โห เราไม่รู้จะถ่ายยังไงเลย โอ้โห เห็น โอ้โห เห็น ทุกคนเห็นสิวเสี้ยน แต่ว่า <laughs> หน้าน่ากลัวมาก กลัวมาก โอ้โห เห็นสิวเสี้ยนไหม เนี่ย ตรงเนี้ย ชัดเลย อุ้ย พูดเลยนะ ว่าอย่าดูตอนกินข้าว นี่จมูกก็คือ เนียนขึ้นเลยอะ พวกสิวเสี้ยนตรงข้างตรงเนี้ย ก็ออกไปเยอะเลย คิดว่าประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เห็นกันตรงนี้ มันเยอะมาก เห็นแล้วคันอะ จริงๆ ดูดิ เยอะมากๆเลยนะ สรุปผลนะคะสำหรับ เอ่อ ตัวนี้ลอกสิวเสี้ยนนะคะ สิวเสี้ยนหลุดเป็นตอของจริง คือซูมให้ดูแล้วว่าหลุดเป็นตอจริงๆนะคะ ทำได้ดีมาก ชอบประทับใจนะ คิดว่าน่าจะได้ใช้ต่อเพราะว่ารู้สึกเลยอะว่าจับไปข้างจมูกตรงเนี้ย มันลื่นๆขึ้นไม่มีอะไรมาขัดหูขัดตา ขัดขัดแบบเวลาเราถูไปอะเราจะรู้สึกใช่ไหม ถ้ามันเป็นตอๆเราก็จะรู้สึกเออเนี่ยก็ลื่นขึ้น ไม่ได้ลอกมานานมาก มัน อืม มันอย่างเงี้ย นะคะ แล้วมันรู้สึกแบบตอนดึงมันแบบ ถ้าใครที่ชอบดูการกดสิวอะ เออ มันแบบ มันมีความรู้สึกนิดนึงว่า เฮ้ย เราได้ลอกออกมาเลยอะ มันออกมาแล้วเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าหาซื้อง่ายด้วยนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่น เข้าเซเว่นก็เจอนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปลองกันดูได้ ดีเยี่ยมเลย เกินคาดจริงๆนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่า เฮ้ย ไม่ได้คิดว่าสิวเสี้ยนตัวเองจะเยอะขนาดเนี้ย พอลอกออกมาแล้วแบบ <gasps> เราก็ลากันไปเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้ที่เรามาลองของให้ได้ดูกัน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย